โอ้ยคัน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 ทำไมถึงคันหัวแบบนี้เนี่ยโอ้ยคันคันจะแย่อยู่แล้ว มิวกี้ฉันเห็นเธอเกาหัวนานแล้วนะมันจะคันอะไรขนาดนั้นเนี่ยไม่รู้สิหรือว่าเป็นเพราะฉันไม่ได้สระผมมาหนึ่งอาทิตย์มันเลยคันขนาดนี้โหมิวกี้เธอไม่ได้สระผมมาตั้งหนึ่งอาทิตย์เลยเหรอเธออยู่ได้ยังไงเนี่ยฉันไม่สระผมสามวันก็คันจะแย่แล้วก็ช่วงนี้อากาศมันหนาวนี่นะฉันเลยขี้เกียจสระผมเดี๋ยวรอให้ผ่านช่วงนี้ไปก่อนค่อยสระผมก็ได้มั้งโหนานไปไหมเนี่ยเธออยากทำอะไรงั้นก็แล้วแต่เธอเถอะเธอไม่ต้องมาอยู่ใกล้พวกฉันนะโหแค่นี้ก็รังเกียจเพื่อนแล้วเหรอก็เธอไม่ได้สระผมตั้งหลายวันฉันว่าหัวของเธอต้องเหม็นแน่ๆไม่รังเกียจก็แปลกแล้วทำตัวเน่าขนาดเนี้ยดูสิเธอเกาหัวจนรังแคร่วงมาเต็มอย่างกับหิมะตกแน่ โอ้ยคันหัวโว้ยคันจะแย่อยู่แล้วโหมิวกี้ทำไมวันนี้เธอถึงดูคันหัวเป็นพิเศษเลยเนี่ยอย่าบอกนะว่าเธอยังไม่ได้สระผมอะไม่ได้นะมิวกี้เธอควรสระผมได้แล้วปล่อยไว้อย่างเงี้ยสกปรกแย่เลยเฮ้ยนั่นฉันเห็นอะไรดำๆเกาะอยู่ตรงไรผมมิวกี้อะจริงเหรออะไรอะฉันขอหยิบมาดูหน่อยนะ เฮ้ยนี่มันเหานี่นะจริงเหรอบนหัวฉันนี่นะมีเหาก็ใช่นะสิฉันลองบีบดูแล้วเลือดเต็มเลยดูสิสงสัยมันกินเลือดเธอเข้าไปเยอะว้าวสุดยอดไปเลยทำไมเธอดูไม่เห็นจะตกใจเลยที่มีเหาอะแถมยังดูดีใจซะด้วยซ้ำจะตกใจทำไมล่ะถ้าคิดในแง่ดีมันก็ดีนะดียังไงอะเหามันจะได้มีที่อยู่อาศัยไงเธอลองคิดดูสิถ้าฉันยอมให้มันอยู่บนหัวมันก็จะมีที่อยู่อาศัยมีอาหารกินทุกวันอาหารของมันก็คือเลือดของฉันมันจะได้ไม่ต้องเหนื่อยออกไปหาอาหารไงเพราะเธอลองคิดดูสิว่าฉันเป็นคนใจบุญแค่ไหนนี่เธอจะเลี้ยงเหาไว้บนหัวจริงๆหรอเธอคิดอะไรของเธอเนี่ยฉันจะเลี้ยงเอาบุญมันน่าเลี้ยงตรงไหนดูสกปรกจะตายฉันก็มองเหาเหมือนหมาเหมือนแมวนั่นแหละมันเป็นสัตว์ที่น่ารักฉันว่ามิวกี้น่าจะเกินเยียวยาแล้วเอาเหาไปเปรียบเทียบกับหมาแมวได้ยังไงหมาแมวมันน่ารักแต่เหามันดูน่าเกลียดฉันก็กลัวดูสิขนหนาวลุกหมดแล้วฉันว่าปล่อยให้มิวกี้เป็นคนใจบุญไปเถอะฉันขอเป็นคนบาปก็ได้ฉันรับไม่ได้ที่อยู่ใกล้เพื่อนแบบเนี้ยกลัวติดเหาไปด้วยงั้นพวกเราไปกันเถอะปล่อยให้มิวกี้อยู่กับเหาบนหัวของเขาไปปะตั้งแต่ที่ฉันมีเหาก็ไม่มีเพื่อนคนไหนอยากคบกับฉันอีกเลยสงสัยกลัวจะติดเหากับฉันทุกคนมีท่าทางรังเกียจฉันมากไม่มีใครเดินมาใกล้ฉันเลยฉันว่าฉันต้องเลิกเป็นคนใจบุญเลี้ยงเหาไว้บนหัวสักทีไม่ได้การแล้วก่อนที่จะเสียเพื่อนฉันต้องหาวิธีกำจัดเหาแล้ว